สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเบญไพ่ออราเคิลค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้หมอเบญจะพาทุกท่านมาดูดวงของคนที่เกิดราศีพฤษภประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หากท่านที่เกิดราศีพฤษภพร้อมแล้ว มาดูกันค่ะว่าดวงในทุกด้านจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ คนที่เกิดในราศีพฤษภมักจะมีลักษณะนิสัยที่มั่นคง ใจเย็นและมีความอดทนสูง รักความสบายและต้องการความมั่นคงทั้งในเรื่องของการเงินและความรัก เป็นคนที่มีสติปัญญาดี และมักจะคำนึงถึงผลระยะยาวในทุกการตัดสินใจ พวกเขาจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงหรือความยุ่งยาก และชอบที่จะมีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขในระยะยาว ในสัปดาห์นี้การงานสำหรับคนทำงานประจำจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง หลังจากที่อาจจะรู้สึกมีความเครียดหรือการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ความสำเร็จในงานจะเริ่มปรากฏให้เห็น ท่านอาจจะได้รับการชื่นชมจากหัวหน้า หรือมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำให้ท่านมีโอกาสแสดงศักยภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ท่านจะต้องระวังเรื่องการจัดการเวลาและไม่ให้ตัวเองเครียดเกินไป คุณแบ่งเวลาในการทำงานและพักผ่อนให้สมดุล การสื่อสารที่ดีในที่ทำงานจะช่วยให้ท่านผ่านอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้น คุณระวังความเครียดจากงานและหาวิธีผ่อนคลายให้ตัวเองค่ะ สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว ดวงการงานในสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างดี หากท่านกำลังวางแผนที่จะขยายธุรกิจหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ จะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง การตัดสินใจทางธุรกิจในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว คุณใช้โอกาสนี้ในการเชื่อมโยงกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือพัฒนาการตลาดในรูปแบบใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ในการลงทุนหรือขยายกิจการ ต้องระวังการตัดสินใจที่เร็วเกินไปและต้องทำการศึกษาตลาดให้ดี พยายามไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปค่ะ การวางแผนอย่างรอบคอบและการใช้การติดต่อที่มีประสิทธิภาพจะทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตได้ดีค่ะสำหรับคนที่กำลังหางานในช่วงนี้ ดวงการงานจะเริ่มมีความหวังและโอกาสใหม่ๆเข้ามา การสมัครงานหรือการสัมภาษณ์งานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ท่านอาจจะได้รับข่าวดีจากการสมัครงานที่ท่านทำไปในช่วงก่อนหน้านี้ การมีความมั่นใจและเตรียมตัวให้พร้อมจะทำให้ท่านได้งานในช่วงนี้ ให้เตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับการสัมภาษณ์งานและอย่าลืมให้ความสำคัญกับการแสดงตัวตนและความสามารถที่โดดเด่นของตัวเองค่ะสำหรับนักเรียนและนักศึกษาที่เกิดราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ท่านจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าในการเรียน การสอบหรืองานที่ได้รับมอบหมายจะผ่านไปได้ด้วยดี การวางแผนการเรียนและการทำการบ้านอย่างรอบคอบจะช่วยให้ท่านทำผลงานได้ดีขึ้น แต่ท่านต้องระมัดระวังไม่ให้ความเครียดจากการเรียนทำให้สุขภาพจิตและร่างกายแย่ลง จัดสรรเวลาในการเรียนและพักผ่อนให้ดีค่ะ เพื่อให้ท่านได้ผลลัพธ์ที่ดีในทุกด้าน ด้านการเงินในสัปดาห์นี้มีแนวโน้มดีขึ้นหลังจากที่อาจมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินในช่วงที่ผ่านมา การจัดการเงินของท่านจะเริ่มมีความราบรื่นมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากหลายแหล่ง แต่ก็ยังต้องระวังการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น ควรมีการวางแผนทางการเงินให้ดี เพื่อป้องกันปัญหาด้านการเงินในอนาคต ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและควรเก็บออมเพื่อความมั่นคงทางการเงินค่ะ สำหรับคนโสดในสัปดาห์นี้ ท่านอาจจะพบคนที่น่าสนใจหรือเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การเปิดใจรับคนใหม่จะช่วยให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและอาจจะพัฒนาไปสู่ความรักที่ยั่งยืน แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ตัวเองยึดติดกับความคาดหวังที่มากเกินไป ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีและไม่ต้องรีบเร่งค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ ท่านจะได้เห็นความใส่ใจจากคู่รักมากขึ้น ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น และท่านจะรู้สึกว่าเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องนี้ ท่านอาจจะได้พูดคุยหรือแก้ไขปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้า การดูแลและใส่ใจซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการแสดงออกถึงความรักที่มีให้กันค่ะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ ท่านอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจหรือมีความเครียดจากการที่ไม่รู้ทิศทาง ท่านควรพิจารณาความสัมพันธ์นี้อย่างมีสติ หากรู้สึกไม่มั่นใจ ควรพูดคุยกับคนที่ท่านกำลังคบหาดูใจ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มีความชัดเจนขึ้น พูดคุยให้ชัดเจนและอย่าปล่อยให้ความไม่แน่ใจทำให้ท่านรู้สึกเครียดค่ะ ด้านสุขภาพในสัปดาห์นี้ท่านจะต้องระวังเรื่องการเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การทำงานหนักอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและร่างกาย ท่านควรจัดการเวลาให้ดี และหาวิธีผ่อนคลายอย่างการออกกำลังกาย การนอนหลับให้เพียงพอ และการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังงานให้กลับมาดีขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอและหาวิธีบำรุงร่างกายให้ดีค่ะ โดยรวมในสัปดาห์นี้ ดวงการงานและการเงินของท่านจะเริ่มดีขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการตัดสินใจที่เร็วเกินไปในธุรกิจหรือการลงทุน ความรักจะมีโอกาสเติบโต แต่ต้องใช้เวลาและความเข้าใจในการพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนด้านสุขภาพควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดวงประจำสัปดาห์สำหรับคนเกิดราศีพฤษภค่ะ หากท่านชื่นชอบเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องหมอเบญไพ่ออราเคิลเพื่อไม่พลาดการดูดวงในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สวัสดีค่ะ